สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอมชาแนลเจ้า วันนี้จะมาทำแกงเห็ดระโงกใส่บวบหอมเจ้า ก็มีเห็ดระโงกเหลืองขาวนะเจ้า เป๋นไข่เป๋นจี๋งามๆเลยนะเจ้า ดอกน้อยๆ ตะมุตะมิ อันนี้ป้านอมซื้อมานะเจ้า บ่ได้ไปเก็บเนาะ เพราะว่าป่าเห็ดน่ะอยู่ไก๋เจ้า แกงใส่บวบหอมนะเจ้า ลูกก่ำลังอ่อนๆเลยเนาะ เก็บมาสดๆนะเจ้า มีตะไคร้เจ้า จะไคร้เนาะ เดี๋ยวป้าจะทุบใส่นะเจ้า แล้วก็มีพริกแดงลูกโดด ใส่ผักตวยนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นหอมแย่เนาะ งามๆ หอมๆเลยนะเจ้า แล้วก็ผักชะอมนะเจ้า ใบผักละ ยอดก่ำลังงามๆเลยเนาะ นี่ก็จะเป๋นเครื่องแกงนะเจ้า เครื่องตี้เฮาจะตำน้ำพริกใส่แกงเนาะ ก็มีพริกสดนะเจ้า ป้านอมใส่ทั้งพริกเขียวแล้วก็พริกแดงเนาะ มีจะไคร้ซอย หอมแดง กระเทียม แล้วก็เกลือ น้ำปลาร้าเจ้า เดี๋ยวป้าไปตำพริกเครื่องแกงก่อนเนาะ แล้วก็จะไปหั่นบวบ ล้างผัก เด็ดผักนะเจ้า ส่วนเห็ดป้านอมล้างมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าว แหลกประมาณนี้ก็เอาแล้วเนาะ พักไว้ตรงนี้ก่อน บวบก็หั่นแล้ว หอมแย่ยอดงามขนาดเจ้า หอมเนาะ แกงเห็ดถ้าได้ใส่หอมแย่นะเจ้า แกงเห็ดแกงหน่อไม้นี่เนาะ ก็จะหอมจะลำขนาดเจ้า เข้ากั๋นดีขนาด ตั้งหม้อต้มน้ำเดือดแล้วก็เอาจะไคร้ทุบเจ้าลงไปก่อนเนาะ แต่ละบ้านแต่ละพื้นที่ทำกับข้าวบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า แล้วแต่สูตรใผก็สูตรมันเนาะ ชอบแบบไหนก็ทำไปแบบนั้นเลยเนาะเจ้า บ่มีสูตรต๋ายตั๋วเนาะ ตามด้วยพริกแกงเจ้า ลงไปเลย ตักน้ำมาล้างครก ใส่น้ำล้างครกลงไปเจ้า น้ำปลาร้าเจ้า ใส่ลงไปเลย 1 ทัพพีอีกครึ่งหนึ่ง แก๋งเยอะเหมือนกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวเฮาค่อยชิมเอาเนาะว่ามันจืดมันจ๋างอะหยัง เฮาสามารถเติมได้เนาะ ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย แล้วก็เอาบวบลงไปเลยนะเจ้า ชิมก่อน ตะกี้แอบชิมกำละเจ้า อร่อยเจ้า ลำๆ นะเจ้า กับข้าวบ้านๆ แต่ลำขนาดเจ้า ทีนี้เอาลูกโดดลงไปเลยเนาะ ได้กลิ่นบวบหอมนะเจ้า ใก้จะสุกแล้วนะเจ้า ใส่ผักลงไปเลยเนาะ ใส่ผักละ ผักชะอมลงไป ตามด้วยหอมแย่เจ้า น่ากิ๋นขนาด สุกแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปตักใส่ถ้วยกั๋นเลยเนาะ ปิดไฟ ก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า แกงเห็ดใส่บวบหอม มาเจ้าเพื่อนๆ กิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้าพี่น้อง ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม กดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า